สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสาวหลายๆ คนเลยนะจ๊ะ เมนูที่อยากกินมื้อนี้ก็คืออยากกินย่างขาโต้ยไก่ เมนูวันหยุดก็สิเป็นเมนูง่ายๆ ก็สิมีไก่สองน่องเนาะ เพราะว่าเฮาซื้อมาไว้ในตู้เย็นแล้วมันโดนแล้วเนาะ เพราะว่าแข็งโป๊กเลยนะ ถ้าเกิดว่าโยนใส่หัวหมานี่ก็สิฮ้องแอ้งพู้นล่ะนี่เนาะ ส่วนสูตรหมัก สูตรไผสูตรมัน มักแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นเด้อเธอ ถ้าอยากใส่เค็มเธอก็ใส่เกลือหลายๆ แล้วก็ใส่ผงชูรสหลายๆ เนี่ยก็นัวคือกันเด้อเธอ อย่าลืมเด้อผงชูรสนำเด้อ หลังจากที่หมักไก่เสร็จแล้วเนาะ มันบ่แล้วเด้พี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิไปหาเก็บไม้เก็บไหลเฮาที่ว่าเฮาตัดไว้เนาะ เฮาสิมาเฮ็ดเล้าไก่ไข่ว่าซั่นว่า ดูผู้เดียวบ่พอเด้อ เอาหมู่ไปดูนำพร้อมบัดนี้ <laughs> ความดูเฮาสิดูผู้เดียวบ่ได้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดบางอย่างเฮาก็เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ เฮาก็ต้องอาศัยหมู่เนาะ ที่เฮาอยู่นำกันเนาะ พึ่งพาอาศัยกันจั่งซี้ล่ะ คนอีสานบ้านเฮาเนาะ ต่างถิ่นต่างหยังมาเฮาก็รู้จักกัน เฮาก็ช่วยเหลือกันประมาณนี้เนาะ ต่อไปนี้อาจสิมีโครงการเล้าไก่ไข่ใหญ่ๆ เพื่อที่จะเก็บไข่แต่ละมื้อแต่ละมื้อให้ทุกคนเบิ่ง พอฮอดยามแลงแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินยามแลงเนาะ มื้อนี้ก็สิดังถ่านอูดเอาเป่าทวีแหน่จักหน่อย ก็สิควันตรวจๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันดับแรกของมื้อนี้เลย เฮาก็สิมานึ่งข้าวก่อนเนาะ เฮานึ่งข้าวถิ่มไว้แล้ว เฮาก็สิไปหาเกียเป็ดเกียไก่ของเฮาที่เฮาเลี้ยงไว้อยู่ในฟาร์มน้อยๆ ของเฮาเด้อครับ แล้วพอเวลาเฮานี่ล่ะ มันตกเช้าตกแลงมาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ เฮ็ดแบบนี้ไปซุมื้อซุมื้อยามเช้ายามแลงเนาะ บ่ว่าแต่สิเป็นเลิกงานมา 5 โมงหรือ 2 ทุ่มก็สิมาเฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อเนาะ เพื่อที่จะแบบเฮ็ดให้เฮาบ่คิดฮอดบ้านพร้อมเด้จั่งซี้ ต่อไปก็มาล้างถ้วยล้างบ่วงมาลองปองแปงไปจั่งซี้ล่ะ ล้างถ้วยก็ถ้วยพันปีก็บ่จัก แช่ไว้จนว่าเขิบเขียวสิขึ้นแล้ว <laughs> พอขึ้นเขิบเขียวแล้วบ่แม่นหยังเด้ ถ้าถ้วยบ่เบิดก็บ่มาล้าง ต้องใช้ให้มันเบิดก่อนจั่งมาล้าง นี่คือวิธีการของคนขี้คร้าน ฮู้อยู่แต่ละว่ามันบ่ดีก็อย่าพากันเฮ็ดตามเด้อ ต่อไปเฮาก็สิมาส่ายข้าวเนาะ ส่ายข้าวก็เบิ่งโบมแหน่ติล่ะ พู้นโบมพันปีคือกัน ยายเฮ็ดให้เฮาก็บ่อยากถิ่มเนาะ อันนี้ก็นึ่งข้าวให้คนนำ ให้หมานำเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาย่างไก่ ย่างไก่ก็บ่แม่นง่ายๆ เด้อ ฮู้ว่าจั่งซี้สิทอดเด้นี่ จั่งซี้ เบิ่งแหน่พู้นน่ะ ควันตรวจๆ ขึ้น สีได้แต่เนื้อไก่บ่สุก พอเนื้อไก่สุก สีดำปี๋ปี๋เลยพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะคือสมุนผู้เฝ้าปิ้งไก่ เฮาก็สิไปหาซื้อบักแตงโมกับบักแตงของเฮาเนาะ เพื่อที่เฮาสิเอามาตำเนาะ บักแตงโมนี่ก็หน่วยละ 70 พู้นเด้นี่ ปู๊ย แพงคัก ว่าบักแตงโมแพงแล้ว มื้อกี้นี่ บักแตงกวาเมื่อกี้ 50 บาท แพงกว่าบักแตงโมอีก จั่งใดเฮาก็ซื้อเนาะ เพราะว่าเฮาอยากกิน นี่ล่ะ เฮาก็สิมาตำมาลองกองแป้งของเฮาจั่งซี้ล่ะ ตำหลายก็กินบ่เบิดก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็สาดให้เป็ดให้ไก่ไป อันใดที่เฮากินเหลือๆ เฮาก็ให้เป็ดให้ไก่เฮาเนาะ บางเทื่อถ้าบ่มีอิหยังกินนี่ก็ ห่วย เสียดายของ โอ้ย กินบ่เบิดจั่งซี้ก็เสียดาย ก็สิกินให้เบิดเด้ ลางเทื่อก็ความอ้วนก็สิมานำประมาณนี้แหละเนาะ ตำบักแตงก็สูตรไผสูตรมันเด้อ ถ้าอยากนัวแหน่จักหน่อยก็ใส่ผงชูรสหลายๆ เด้อ ผงนัวแล้วใส่เข้าไป ส่วนทางนี้ส้มแหน่จักหน่อยอยู่ เพราะว่ามื้อกี้นี่น่วงอันน้ำบักนาวไปจักหน่อย เพราะว่าบักนาวก็บ่ได้ซื้อเด้อ บักนาวฟรีเด้อ บักนาวฟรีก็อยู่ในสวนลุงกับป้าเนาะ ไก่ย่างเฮาก็พอได้อยู่เด้อ แต่ว่ามื้อหน้าสิบ่ย่างแล้วล่ะ มันย่างยาก นี่ล่ะคือหน้าตาอาหารแลงของเฮาเด้อครับ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับบัดนี้ โอ้ย แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง และสุดท้ายนี้เฮาก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะครับเนาะ ก็ฝากติดตามช่องน้อยๆ ของคนบ้านๆ แหน่เด้อครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ